จ้า ติดบาสุก้าวิ่งขโมยไป โอ้บาสุก้า
หาของใส่หุ่นต่อเอาตรงเกาะอะไรเนี่ย มีใครคิดจะมาขึ้นด้วยไหมเนี่ย เฮ้ยอย่าเพิ่งขึ้นลงมาก่อนยังไม่ได้ติดปืนด้านซ้าย ยังไม่ได้ปืนด้านขวา
ลงอะ ลงไง
ยังไม่ได้ปิดปืนไม่ได้ติดด้านขวาด้านขวา
ลงไงลงไง
กดตัวคิว มันขึ้นได้สามคนนะนายเนี่ย
เก็บให้เลย
จะบังคับไหมล่ะ
ไม่เอาอะบังคับไม่เป็น
ถ้างั้นบังคับเองก็ได้ ถ้าจะขึ้นเลยแล้วก็ยิงอย่างเดียวเลย
โอ้ เท่
เหลืออีกคนหนึ่งเอาบอทละกัน
เท่ วิ่งไม่ขึ้นมาเหรอ
โอ้ยยังไม่ได้เปิด Data Post อีก <laughs> ลงไปเปิดมันก่อนดิ
วิ่งไม่ขึ้นมาแล้วไง
วิน เอาหายไปไหนก็หมดเอาตายแล้วตัวไหน บอท หายไปไหนก็หมดละ ตึงตึงตึง
เอาวิ่งขึ้นมา โอ้
ยิงมัน เอาเล็งไปแล้วนะครับนั่น ปิ่น ล่วง มันจะแห่ออกมาแล้วนั่นยิงมัน โอ้ยยังอุตส่าห์ตามยิงหอให้อีก เอาข้างล่างก่อนไหมมันมีปืนใหญ่ด้วย เอ๊ะ รอ เออ เออ
โทรให้โทรให้
ของติดเพิ่มดีก่อนละ
เอ้ยรอก่อน
จะเอาของติดเพิ่มจะเพิ่งขึ้น
อ๋อ
จากกระสุนใส่เพิ่ม ถอดออกมา ระหว่างนั้นซ่อมหุ่นให้หน่อยก็ดี
ระเบิด
เสร็จแล้วมาขึ้น
เดี๋ยว repair เดี๋ยว repair
Entering standby.
โอเค ขึ้นอ้าวเฮ้ย
จะขึ้นตรงไหนกันแน่เนี่ยเดี๋ยวผมมาค่ายเองก็ได้ ไปเล็งปืนใหญ่ไป
Find anything yet? It's the same message we got.
อาโลโฮ
โอ้
ไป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 
บักหา ตรงไหนวะเนี่ย
เอา first strike
I thought they were the pickup unit. Doesn't sound like it.
ทำมาซะอลังการ
ยิงที่ไหนเนี่ยตรงไหน
ยิงขาหรือไม่ก็ยิงข้างบนก่อนก็ได้
Let's hope this pickup's the real deal. Come on.
ตัดขามัน
ขึ้นไปไหนฮะ
Thought I was gonna die of old age. What the hell kept you?
อ่าไปแล้วหนึ่ง้ขา
โอ
What do you mean, what kept me? I was returning to base when I picked up the signal of a Category G Akrid.
มันคือตะภาพ
Hell, you're lucky I found you.
Wait a minute, you're not the retrieval team?
Damn. You guys were set up too, huh?
พวกมันยิงเป็นมั้ยน่ะ
What are you talking about?
Take a listen to this.
มันกำลังรอให้เข้ามาใกล้ๆมันถึงจะ ยิง
Retrieve as many of you as I can at once. Join up with the others at the rendezvous point, and we'll get you all out of there.
ไปอีก ขา
Who sent that transmission?
The unit that sent it doesn't exist on the main log, and there's no record of a rescue squad either. The whole thing was a complete setup. All the other units deployed to destroy the mine were wiped out.
นี่กำลังต่อยสอยขายาเอาให้หลุดเอา
Why would someone do this?
Who knows?
ให้หลุดสองขา
There's so many of us now.
ข้างขวา
With so many people, some are bound to rub each other the wrong way.
<laughs> ไม่ทัน
Yeah, but I don't know any snow pirates who are capable of something like this.
A Category G definitely tore the hell out of this place.
จะเดินมาทาง ไหนกันแน่
The ambient temperature is dropping rapidly. This whole area is about to go to hell in a handbasket.
ยิงใส่ปากยิง ได้แต่วิ่งเข้าไปจะได้ตายเอา
I don't get it. There's nothing to be gained by wiping out snow pirates. Unless you had some kind of grudge.
ไม่รู้ มันเข้าไปได้จริงๆกันนะ งั้นลองไต่เข้าไปดูแล้วเข้ามานะ
<laughs>
ยัง มันนี่หลอดเลือดบอกเลยนะ ยังไม่ตายมันก็ลุกขึ้นมาใหม่ลุกขึ้นมาแล้วมันจะลุกขึ้นมาแล้ว โอ้มันจะระเบิดมันจะระเบิด ตูม
เออ
<laughs> ตก
แต่ไม่ตายเลย
กระสุนหมดเหรอ
เปล่าเปล่าผมจะระเบิดมันผมมีระเบิดไอ้นี่อยู่ระเบิดพิเศษ ขวากันนี่ นี่ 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 ระเบิดอะไรวะโคตรห่วย
พลังหมดหรือเปล่านั่นน่ะ หมดจริงๆด้วยเดี๋ยวลงไปเพิ่มให้
เอ้า
<laughs> อยู่เฉย ขึ้นไป ไอ้บัตรมานี่ไอ้บัตร
ตอนไปไหนละ เอาตรงกลางล่ะ
ภาคแรกบอสยังโหดกว่าอีกนะภาคสอง ภาคสองทำเอาอลังการได้เฉย